ผมก็สวัสดีพี่น้องชาววัวนะครับ วันนี้มีตังค์บรามันห์ฟาร์มนะครับ มีนำเสนอในส่วนของขลุมวัวนะครับ ขุมสีแดงเชือกสีแดงนะครับ อันนี้เป็นขนาดไซส์ M นะครับ ก็ ใส่กับวัวชาโลเล่นะครับ สีขาวหรือว่าวัวบรามันสีขาว สีติดโบ๊ทนะครับ ก็จะสวยงามทีเดียวนะครับนี่ครับ สีแดงนะครับ เชือกแดงนะครับ แล้วก็มี สีน้ำตาลเชือกดำนะครับรวมไปถึง ขุมดำเชือกสีขาวนะครับยังไงถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ มีตังค์บรามันห์ฟาร์ม MT แปด นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า อีกครั้งนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะครับ ติดต่อได้ที่พี่สีนะครับ ก็มี ขลุมวัวนะครับ ขุดเหล็กขุดเขา นะครับ รวมไปถึงไม้โชว์สติ๊กนะครับ ยังไงก็ติดต่อได้นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับ